บรรยากาศนะครับพี่น้องป่าเขาล้วนๆครับพี่น้องครับเขียวงามเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับผม มาครับพี่น้อง อ่อมกบ กบตามธรรมชาติเด้อพี่น้องครับผม บ่ว่าเป็นคนดูคนมันตัว ไปไต่มือขึ้น เอฟ ซี ว่ากินข้าวตากแดดให้เบิ่งจักคลิปแนวท่าน มันก็เลยจัดให้อีกเลยพี่น้องครับนี่ มามามาพี่น้องมา บ่มีแก้วเด้อพี่น้องครับ น้ำนัวนะฮะ เพื่อพี่เพื่อน้องครับผม มันจะใส่ เอฟ ซี ครับคือ มีช่องนี้ช่องเดียวครับพี่น้องครับ กินข้าวตากแดด ของฮีทย่ำไหนก็ยุดย่ำนั่นแหละครับพี่น้อง อ่อนซ้อนธรรมชาติพี่น้องครับ ก่อนที่ฝ่าก่อนฝน กำลังมาแล้วตามข่าวอีกแล้ว อืม ติดเที่ยงพอดีครับ เพราะว่าเงาแดดก็สิเห็น มุมนี้ นะครับ ดวงตาก็บ่ค่อยโฟกัสปานใดนะพี่น้องครับเพราะว่า แสงอยู่ตรงๆมาพี่น้องมา ยังมากมาย อ่อนซ้อนลมเลยพี่น้อง ลม ลมหนาหนาฝนเนาะ มีแห้ง มีแห้งนะครับน้อง หอมใบต้นเขา มีรถแล่นไกลมาก ผมอยู่เหนือลมอยู่หรอก มาโลดตามสบาย มันก็สิว่าเฮ็ดหยังกินข้าวบ่ เพิ่นสิถามบ่เด้อ บ่ถามเราก็ถามแหล้ว เพิ่นถามในใจ ยิ้มให้ เพิ่นมาฉีดยาเข้า ฮอร์โมนเข้า เป็นถนนเอ่อ เลียบคูพะนังนะครับ เลาะตามสายแม่น้ำนะครับ ถนนโครงการพระราชดำริครับ โอ้แซ่บครับพี่น้องครับ ล่มล่มตอกลักก็มีนี่พี่น้องผมก็เตรียมมาเบิดนะครับ ล่มกลางแล้วพี่น้องครับ ผักแพ้วแห้ง <coughs> ถึงแดด ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อแนวที่มองบ่เห็นนะครับ บ่าวแมทพาเพลินนะครับมาทำคลิป นี่ครับ ยังอยู่เครื่องหมอด้วยเนาะ อิ่มแล้ว อืม ใส่บวบหอมแล้วก็ผักกระแยงตามไปด้วย ตะไคร้ครับน้อง หัวหอมแดงกระเทียม ผงนัว น้ำปลา ปลาร้าสุกดิบก็ได้ อืม แซ่บครับพี่น้อง อืม โอ้ อืม ขอโทษขออภัยครับผม เฮ็ดหยังบ่ถือ บ่ถือหูถือตาพี่น้องครับ ขออภัยนะครับเด้อบ่เดี๋ยวแก้ว บ่เดี๋ยว นี่เลยจวดเลยครับพี่น้องครับ โอ้ นี่ จังหวะกินข้าวปลาพี่น้องครับ เลี้ยวไปสุดหูสุดตาเออเห็นแต่ปลาเขา กับต้นไม้เขียวๆงามๆ โอ้ มีแห้งท้องแล้วปะเนี่ย ผมสิไปวอกงานประปาอยู่ด้วยพี่น้องครับที่ดงแจงครับผมเนี่ย รถประปามาเหรอ ขอบคุณครับผมนะครับ